ดีค่ะวันนี้พี่น้องมาในนามทีมปั้นมิลิแนร์ค่ะทีมปั้นมหาเศรษฐีปัจจุบันพี่น้องอยู่ประเทศสเปนนะคะทำอินดีมเพราะมองเห็นโอกาสสถานการณ์ปัจจุบันกลับเมืองไทยก็ยังไม่ได้นะคะสังคมยังต้องเว้นระยะห่างหลายๆกิจการปิดตัวลงนะคะ ถึงยังไม่ปิดธุรก,กิจก็ไม่ดีเหมือนเดิมมีคนตกงานมีคนถูกเลิกจ้างเพื่อนฝูงคนรอบข้างได้รับผลกระทบกันมากมายทีมมิลินแนรจึงรวมตัวกันขึ้นเพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะเราจะไม่รอให้วิกฤตหายไปแต่เราจะอยู่ท่ามกลางวิกฤตอย่างไม่เดือดร้อน และจะสุขสบายมากยิ่งขึ้นเมื่อวิกฤตหายไปเพราะพวกเรามีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารที่เมืองไทยทุกวันศุกร์จากบริษัทอินดีมได้จริงนะคะหลายๆคนที่มาอยู่เมืองนอกมีงานมีเงินชีวิตดีอันนี้ไม่เถียงแต่ในขนาดที่มันไม่มีภาล้านหนี้สินก็ยังมี ภาละส่งเสียครอบครัวก็ยังมีอยากซื้อรถอยากซื้อบ้านอยากมั่งมีอยากมีชีวิตที่สุขสบายในบ้านปลายเมื่อปลดเกษียณแต่ไม่ใช่ปลดเกษียณแล้วรายได้ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง oh, <no. S 1> นะคะอย่าพูดถึงมรดกที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานเลยนะคะอินด,ดีเรามีคำตอบตรงนี้ค่ะทีมปั้นมินิแนรเรา ะะเตรียมพร้อมข้อมูลให้กับทุกๆท่าน9เดือนมีคนสำเร็จรับหลักล้านนะคะ6เดือนหลายคนรับหลักแสนและอีกหมื่นกว่าชีวิตที่มีชีวิตที่ดีขึ้นสามารถลดหนี้ได้เมื่อมาอยู่ในครอบครัวอินดีมบริษัทที่มั่งและกำลังเติบโตก้าวสู่บริษัทมาหาชนในเร็ววันนะคะ ใค่ท่านเปิดใจแล้วติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่านเพื่อนำพาท่านเข้าสู่ทีมปั้นมินิแนรนเพื่อที่จะปั้นให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีคนต่อไปแล้วพบกันค่ะ